กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมด้วยอยู่กับผมดีดีดี วันนี้ผมมีอนิเมะแนวพระเอกเป็นปีศาจเป็นจอมมารมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน ในครั้งนี้เราไม่ได้จัดอันดับแต่อย่างใดแต่มีทั้งหมดแปดเรื่อง จะมีอะไรกันบ้างก่อนจะไปรับชมเนี่ยรบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย ถ้ากดแล้วไปรับเบอร์รอด เรื่องนี้นะครับจะกล่าวถึงพระเอกที่มีนามว่าโมมันกะซึ่งเป็นตัวเอกในเกมอิกดาซิล และในครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เกมอิกดาซิลจะเปิดเซิร์ฟอยู่พระเอกมอมอนกะได้เข้ามาเยี่ยมชมกิลเป็นวาระสุดท้ายทันใดนั่นเองเขาก็ไม่สามารถ log out ออกจากเกมนี้ได้ทำให้เขาต้องติดอยู่ในเกมฮะและเขาก็ต้องใช้ชีวิตในฐานะจอมมารโครงกระดูกในนามไอซ์อูนโกน เรื่องราวจะเป็นยังไงไปหาดูกันได้เลยครับกับเรื่อง Overlord เรื่องที่สามครับเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้ว เรื่องนี้นะครับจะกล่าวถึง มิคามิซาโตรุในระหว่างที่เขากำลังเดินเล่นกับรุ่นน้องของเขาอยู่นั้นอยู่ๆก็มีโจรข้างถนนวิ่งมาแทงเขาตาย ทำให้เขาเนี่ยต้องตายและกลับมาเกิดใหม่กลายเป็นสลามเมื่อเขาเกิดเป็นสลามนะครับเขาก็ได้รับพรจากมังกรวายุนามเวลูโดล่าทำให้เขาเป็นสลามที่แข็งแกร่งที่สุด และเรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามการผจญภัยของริมุรุได้เลยครับกับเรื่องนี้ครับเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้วตอนล่าสุดใกล้จะเป็นจอมมารละ เรื่องที่สี่ครับผู้กล้าซึนซ่ากับจอมมารพาร์ทไทม์ เรื่องนี้จะเป็นแนวสบายๆนิดหนึ่ง เรื่องราวจะกล่าวถึงจอมมารซาตานครับที่ได้รบพ่ายแพ้กับผู้กล้าเอมิลี่เอ๊ะหรือเอมิเลียจำชื่อไม่ได้ซาตานได้หลบหนีมายังโลกมนุษย์ทำให้ซาตานเนี่ยต้องเป็นมนุษย์ครับเนื่องจากโลกมนุษย์เนี่ยไม่มีพลังเวททำให้ซาตานไม่สามารถคงร่างอยู่ได้ซาตานจึงต้องหาทำงานหาเลี้ยงชีพโดยการทำงานพาร์ทไทม์ณร้านฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่งครับ เรื่องดูสบายๆฮะไม่ตึงเครียดดูเกาๆแต่สนุกดีมีพากย์ไทยด้วยนะ เรื่องที่ห้าครับเรื่องนี้เลยครับ Blue Exorcist เรื่องนี้จะกล่าวถึงเด็กหนุ่มที่ชื่อโอคุมุระรินเด็กหนุ่มที่อาศัยอยู่ในโบสถ์กับบาทหลวงนามฟูจิโมโตะชิโร่อยู่มาวันหนึ่งเขาได้รู้ตัวตนว่าตนนั้นไม่ใช่ลูกของบาทหลวงฟูจิโมโตะชิโร่แต่เป็นลูกชายแท้ๆของจอมมารปีศาจซาตานไม่นานเมื่อพลังของเขาตื่นขึ้นซาตานก็ได้เริ่มบุกรุกโลกมนุษย์โดยการฆ่าบาทหลวงฟูจิโมโตะชิโร่คนที่เลี้ยงดูโอคุมุระรินมาตั้งแต่เด็กไป นั่นทำให้ลินสาบานกับตัวเองว่าจะเป็นคนฆ่าซาตานด้วยมือของตัวเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงก็อย่าลืมไปรับชมรับฟังเรื่องนี้ก็ได้เลยครับกับเรื่อง Blue Exorcist ชื่อไทยอะไรวะมือปราบปีศาจพันซาตานมีพากย์ไทยนะ ทั้งเจ็ดนายที่ได้รับฉายาว่าอัศวินเจ็ดบาปอยู่มาวันหนึ่งอัศวินเจ็ดบาปได้ทรยศต่ออาณาจักรรีโอเนสได้ทำการสังหารอัศวินสูงสุดไปทำให้เหล่าอัศวินทั้งเจ็ดโดนตามล่าโดยราชอาณาจักรเรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชมรับฟังกับเรื่องนี้เลยครับนานาสึโนะไทไซ ศึกตำนานอัศวินเจ็ดบาปไม่มีภาคไทยนะจ๊ะ และแล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายครับเรื่องที่แปดยกให้เรื่องนี้เลยครับ โตเกียวกูลหรือในชื่อไทยผีปอบโตเกียวโอ้อย่าแปลเลยพูดปุ๊บมือนี่ฉุบขึ้นมาเลยมือนี่กลายเป็นปอบหยิบเลย เรื่องราวจะกล่าวถึงเด็กหนุ่มที่เป็นมนุษย์ครับนามคาเนกิเคนอยู่มาวันหนึ่งเขาได้รับการปลูกถ่ายเซลล์ของสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่ากรูนเข้าไปในร่างกายทำให้เขาต้องกลายเป็นกรูนเขาจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ได้ไหมจากมนุษย์อยู่ดีๆก็กลายเป็นกูลจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในโลกยังไงเชิญไปติดตามเรื่องนี้เลยครับกับเรื่องโตเกียวกูล เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับแปดอนิเมะพระเอกเป็นปีศาจหรือจอมมาร ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะผมอาจจะแนะนำอนิเมะได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไปหาดูกันเองละกันเนาะเออว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็ทั้งเรื่องทั้งหมดนี้ผมเคยดูหมดเลยนะผมก็พยายามเอาแบบไม่สปอยมากมาพูดคุยกับคุณผู้ชมมาแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับฟังกันว่าเอ้ยมันเป็นแนวยังไงอย่าลืมไปรับชมได้ทั้งแปดเรื่องนี้เลย เอาล่ะคุณผู้ชม ก็คลิปนี้ก็มีไว้แต่เพียงเรื่อยๆแหละถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยดีดีๆงั้นก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ